เราเบื้องหน้างานจัดงานใหญ่ๆทางเชียงตุงนะ งานปอยโน่นปอยนั่นปอยโน่นนี่นั่นนะครับ มีงานใหญ่ๆที่วัดเขา ทีนี้ผมพามาดูเบื้องหลังนะ การทำข้าวปลาอาหารเลี้ยงแขกที่มาในงาน เขาเลี้ยงกันอะไรยังไงนะ ตอนนี้เป็นฝ่ายพ่อครัวโรงครัวนะ ฝ่ายหุงหาอาหาร เขาเลี้ยงแขกกันทีเยอะนี่เขาจะ
มันมีอันใหญ่เนาะ
เรียกว่า ผม ดูนะ เขาใช้ฟืนสลัวอยู่ เพราะว่าตรงนี้นะเขายัง แบบ
ก่อนนะครับ ฝรั่งอะไรอ่ะ
<coughs> ทำกับข้าวเลี้ยงแขก ไม่ได้เลี้ยงโต๊ะจีนนะ ไม่ได้เลี้ยงโต๊ะจีน แต่ว่า ชาวบ้านเขาจะทำอาหารเลี้ยงนะ แล้วก็หุงข้าว ผู้ชายนี่จะเป็นฝ่าย แล้วก็หุงข้าวนะ การหุงข้าวที่นี่ แปลกๆ แต่ตอนนั้นผมเคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่งนะ เขาใช้ไอน้ำจากไอน้ำร้อนนะ แต่ตรงนี้เขาก็ใช้ไอน้ำร้อนเหมือนกัน นะ <coughs> หม้อใหญ่ๆนะผม เขาจะต้ม ไส้หลัวใช้ฟืนนะ แบบโบราณโบราณอยู่เนี่ย การเลี้ยงแขกนี่เป็น 200-300 ต่อวันนะ ยกเข้ายกออก หม้อต้องสองสามหม้อนะ ฟืนนี่ว่ากันเป็นกองๆนะผมนี่ ไส้หลัวใช้ฟืน แล้วก็กระบวนการวิธีการของหุงข้าวนึ่งข้าวของเขานี่ ที่นี่เขาเลี้ยงข้าวหุงนะผม เลี้ยงข้าวหุงนะ
เดี๋ยวฟังยังเขียวอ่ะ
เขาไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะผม ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ ไม่ได้ใช้เตาแก๊ส
นั่นนะ อันร้องเขา
ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะ ใช้หลัว
ก็ได้
ครับผม เบื้องหลังที่เขา เลี้ยงงาน ตอนนี้เขาเห็นว่าเขาต้มครั้งหนึ่งแล้วก็เอามานึ่งอ่ะ อันนี้มานึ่งแทงกำมา
เออ นึ่งสองปอก
สองปอกอ่ะ
เอาน้ำใส่ก่อน
เอาน้ำใส่อ่ะ
เอาน้ำใส่คน
อันนี้โล อันนี้โล อันนี้ต้มมันนะ
เออ ต้มมา เอาน้ำใส่ก่อน น้ำแห้ง
อ๋อ ต้มก่อนแล้วก็เอามาหุงแทงกำมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้มก่อนเอามาเหมือนเอา อันนี้มันนึ่งเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าอ่ะ
เจ้า
ข้าวเจ้าเหรอ อ๋อ อ๋อ ครับผม กระบวนการนะ <coughs> ข้าวสวยเขามาต้มก่อนนะ ต้มเสร็จนี่ ต้มเสร็จแล้วก็เขาจะมาคล้ายๆ มันนึ่งนะฮะ มานึ่งอีกครั้งหนึ่งนะ เขาเลี้ยงแขกเยอะๆ ที 200-300 400-500 ต่อวันนะผม แล้วก็จะมีพ่อครัวนะ ฝ่ายพ่อครัวเขาหม้อใหญ่นะผม โบราณเขาไม่ได้หุงแก๊ส ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ไม่ได้ใช้แก๊สนะ ดู ควันขโมงโฉงเฉง หลัว เบื้องหลังการเลี้ยง ตอนนี้มาดูการทำ เรียกว่าหุงข้าวนะ หุงข้าวเลี้ยงแขก งานปอยหลวงของเขา ดูเบื้องหลัง มาดูเบื้องหลังเขานะครับผม
เนี่ย จะได้มีลูก
เขาตั้ง 2-3 เตานะเพราะว่าเห็นว่าแขกเขาเยอะนะเขาเลี้ยงกันทั้งวันทั้งคืนที่นี่เลี้ยงกัน3 วัน 3 คืนนะผม บอกตรงๆนะที่นี่เลี้ยงวัน3 วัน 3 คืนที่นี่เขาเวลาเขาทำบุญนี่เขาเรียกว่าชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันทั้งหมู่บ้านนะผมฝ่ายผู้ชายฝ่ายพ่อครัวฝ่าย อ๋อดูอ๋อนี่ อ๋อ เอาไปต้มในหม้ออีกครั้งนะ ครับผมเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ แต่ก่อนนี่เห็นวางบนไอนะมันมีท่อเล็กๆเอาวางบนไอเนาะเหมือนนั่นน่ะเนาะอันนี้ต้มนี่เนาะอันนี้ก็เยี่ยวเนาะ
อ๋ออันนี้ก็เย่ากับครับ
สุดท้ายก็เนี่ยเนาะ อ๋อสองขั้นตอนนะผม เขาเป็นข้าวหุงนะฮะข้าวเจ้า ตัวนั้นเขามาต้มก่อน ต้มใส่น้ำนะข้าวเจ้ามาต้มใส่น้ำเสร็จก็ให้มันมาให้มันแบบ สะเด็ดนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเอามา หุงหรือว่าต้มต่อนะเนี่ย
อร่อยอร่อย
ด้านหน้าเป็นน้ำผม เบื้องหลังนะเบื้องหลัง เรียกว่า ตัวนี้ฝ่ายแผนก คนหุงข้าวโดยตรงนะผมฝ่ายแผนกคนหุงข้าวโดยตรงเขาจะต้องรับผิดชอบ3 วัน 3 คืนเนาะ
ที่เขาไหลก็มาเป๊ะกลาง
แล้วก็ถ้า อันนี้นี่เหมือนกับว่าตึกวันตึกคืนอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บรรทุกก็เฮ็ดใหม่แทง กี่ก๊อกกี่ขันกี่จ้อกี่กิโลนี่หัววันนี้ กี่กระสอบ กี่ปุง
วันหนึ่งนี่หลายกิโลโลโหเฮงกิโลโย เสียงโหเฮงกิโลโย
โหเฮงกิโลอ่ะ
โหเฮงอ่ะเฮง2 เฮงกิโลเฮง
วันหนึ่งนะ วันนี้แขกหลายรู้
มันนี่แขกหลายกับหมก2 เฮง2 เฮงไป
อ๋อ ครับผมวันนี้แขกนี่เขามา3 วันนี่บางวันก็มาเยอะบางวันก็มาไม่เยอะนะผมแล้วก็ แต่ฝ่ายพ่อครัวต้องเลี้ยงตลอดนะมาเช้าก็เลี้ยงเย็นก็เลี้ยงค่ำก็เลี้ยงยกเข้ายกออกนะไม่ได้มาเป๊ะๆเหมือนเวลาเหมือนบ้านเรานะผมที่นี่นะเคยเห็นละ
ใช่
ครับผมเบื้องหลังนะการ เบื้องหลังการ นึ่งข้าวหุงข้าวนะ ฝ่ายพ่อครัว แต่จริงๆพ่อครัวจะมีอีกที่หนึ่งแม่ครัวอีกที่หนึ่งจะพาไปดูนะผม ฝ่ายกกเนื้ออันนี้ฝ่ายนึ่งข้าว ผมดู โบราณเขานะ วิถี อ๋อเขาจะมีผ้าหองอยู่ อ๋อมีผ้าเขาจะมีผ้าคลุมอยู่ เลี้ยงแขก200-300 คนนะ ต่อวันแล้วก็ แขกนี่เขาไม่ได้มาพร้อมกันนะผมที่นี่ไม่ได้เลี้ยงโต๊ะจีนแบบบ้านเรามาทีเดียวปุ๊บไม่ใช่ละตั้งแต่เห็นแขกก็มาตั้งแต่8 โมงเช้าเขาเข้าออกมา2 คนก็เลี้ยง3 คนก็เลี้ยงนะ แล้วก็ ไปมาถึงตอนค่ำนั่นนะครับผมเพราะฉะนั้นข้าวนี่ต้องนึ่งแล้วก็อุ่นตลอดเวลา พ่อครัวฝ่ายแผนกของเขาฟืน พร้อมตลอดเวลา 3 เตา ฟืนหลัว ครับผมนี่แหละวิถีแบบโบราณของชาวบ้านเขานะครับผมเบื้องหน้าเบื้องหลังงานปอยหลวงเขา เดี๋ยวดูต่อ ขอบคุณครับผม ครับผมตอนนี้มาลงครัวอันนี้จะเป็นฝ่ายผู้หญิงนะผม อาจจะไปฝ่ายแม่ครัวนะเขาจะเลี้ยงอาหารแขกนะมีของหวานของคาวนะตรงนี้จะเป็นของหวานนะผมเลี้ยงแขกนะแขกที่เขามาเชิญมาในงานปอยหลวงเขานะ เป็นอย่างนี้เขาเราจองอ่ะของหวานอ่ะ ของหวานเนาะ อ๋อมีทับทิมคล้ายๆอย่างข้าวเราจ้องนะผมของหวานของหวานรวมมิตร เขาจะเลี้ยงของหวานกันนะตอนนี้อาหารคาว แกงฮังเลแกงอ่อมมีป่าด้วยนะ ดูแม่อันนี้ไฟแม่ครัวนี่แกงอ่อมนะ แกงอ่อม อ่อมเนอ อ่อมเนอ เนาะ ครับผม ดูเขาตั้งหม้อกัน แกงผักกาดก็มีเป็นหม้อนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็ใช้ หลัวอยู่ เห็นใช้หลัวนี่ไม่มีแก๊สนะผมดู จะมองหาเตาแก๊สไปบ่ใช้หลัวอยู่ใช้หลัวอยู่ ใช้ฟืนนะผมดูฟืน โบราณโบราณ ใช้หลัวอยู่นะ ตอนแรกดูว่าใช้แก๊สแก๊สคงไม่ไหว อันนี้แกงอย่างนี้ผักกาดกะ ต้มขมต้มขมอันนี้เราอะไร อันเดียวกันเนาะอ๋อต้มขมเขาทำเป็นหม้อใหญ่ๆนะเพราะแขกเขาเยอะนะผม อุ่นได้ แล้วก็ อันนี้แกงอันนี้อะไรอ่ะ ถั่วฟู อันนี้อะไรแกงผักกาดเหรอ ผักกาดจอโอเคอันนี้อะไร
โหยาโท
โหยาโถ อ๋ออันนี้เราอะไรข้าวฟืนเหรอ ข้าวฟืนก็มีเนาะ โรเลี้ยง
เพื่อนก่อนมี
แต่เลี้ยงเจเจนะผมตรงนี้อันนี้เราอันนี้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้
ผักส้มโคเนอร์วะ
อ๋อผักส้มนะผมผักกาดดอง
โคโลหมูวะโคโลหมูวะหมูสับอะ
ผักกาดดองจะผัดเอาผัดกับเนื้อหมูนะตรงนี้เขาสับย่อยนะผม
ผัดโลหมูสับ
ผักกาดดองผัดนะผม ก็มาดูเบื้องหลังนะแม่โคก็ยกยักยกยักนะผมเบื้องหน้าเบื้องหลังนะฮะ การแบบปอยหลวงเขามีอะไรยังไงเขาเลี้ยงแขกรับแขก200-300 คนเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงโต๊ะจีนแบบบ้านเรานะ ไม่ได้มีโต๊ะจงโต๊ะจีนนะแต่ว่าชาวบ้านเขามาร่วมด้วยกันทำนะ เขามีงานปอยหลวงนะปอยหลวงในที่นี้ก็ ชาวบ้านก็ร่วมอันนี้ยำวุ้นเส้นเหมือนบ้านเราอยู่ยำวุ้นเส้นนะ อันนี้ของหวาน ครับผมของหวานนี่เขาก็เอาไปเสิร์ฟแขกตลอดนะ ของหวาน ก็
ปุ้งเปิ้ล
อืม อันนี้น้ำพริก ชาวไตนิยมน้ำพริกน่าจะเป็นน้ำพริกมะเขือส้มนะผม แล้วก็จะได้เห็นนะตอนนี้ยกเข้ายกออกอย่างที่ผมคุยอย่างที่ผมบอกนะแขกมาสองคนก็ยกคนหนึ่งก็ยกมาทั้งวันนะไม่แน่นอนตัวโน้นรับแขก ตัวนี้เจ้าของเจ้าภาพเจ้าบ้านนี่เตรียมนะ เรียกว่าฝ่ายเด็กเสิร์ฟ ฝ่ายเด็กเสิร์ฟนะ แล้วก็มันจะเป็นผายตักข้าวนะ อันนี้ผายตักข้าวเนาะ ผักกาด ที่เกียมสำรองไว้เกิด ฉุกละหุกผักกาดที่เกียมสำรองไว้นะ ครับผมนะให้ดูเบื้องหน้าเบื้องหลังกันดูแบบเต็มๆเลยไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้แขกเขา แขกที่ต่างบ้านนะเวลาเขาเชิญมานี่ ตอนนี้เป็นบริเวณหลังวัดเขา แขกที่เขามาร่วมทำบุญในงานนี่อย่างที่ผมบอกนะมาตั้งแต่8 โมงเช้า โน่นยันจนค่ำถึง8 โมงกลางคืนก็ยังไม่หมดนะเข้าออกทั้งวัน เพราะฉะนั้นไม่เป็นเวลาครับที่นี่นะ ตรงนี้ก็ใช่แขกเขานั่งทานด้านในนะ ตรงนี้เป็นแขก นั่งโต๊ะนี่ก็เป็นแขกนะผมแขกหมายถึงว่าเจ้าภาพเขาเชิญมานะ เชิญมาร่วมทำบุญ พวกอันนี้พวกเด็กเสิร์ฟข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆนี่ต้องพร้อม24 ชั่วโมงนะผม24 ชั่วโมงต้องพร้อม ครับผมเบื้องหลังงานปอยหลวงเขา เบื้องหน้าเบื้องหลังนะฮะ พามาบุกห้องครัว วิถีชาวไตเขานะครับผมพามาชมแบบ ใกล้ชิดนะฮะ เขามีงาน น้ำมันก็ต้องเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ ครับผมเด็กเสิร์ฟยกเข้ายกออกนะ วิถีชาวบ้านเขาวิถีชุมชนเขาเวลาเขามีงานใหญ่ๆนี่จะได้เห็นนะผมแต่ชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือกันดีนะที่นี่ ยกขโยงมากันทั้งหมู่บ้านนะผม ที่โน่นเห็นมากันเป็นกลุ่มแขกทยอยกันมานะผมแล้วก็เจ้าภาพจะเชิญแขกเขานั่งโต๊ะแล้วก็เลี้ยงอาหารนะ เขามาทำบุญในวิหารเสร็จก็จะมาเลี้ยงแขก จะเชิญแขกเข้ามานั่งนะผม จะได้เห็นนะ แล้วก็ ฝ่ายจัดโต๊ะก็จัดโต๊ะไปนะแขกก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วก็ อย่างที่เห็นนะผม เขามาไม่เป็นเวลานะมาเช้ามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่ มาคนสองคนก็ต้องเลี้ยงนะผมไม่มีโต๊ะจีนแบบบ้านเรานะ ไม่มีโต๊ะจีนแบบบ้านเราตัวนี้ก็เก้าอี้เสริมนะผม โต๊ะเสริมโต๊ะอาหาร ถ้าแขกมาเยอะๆนี่ก็ต้องมาเลี้ยงกันตรงนี้เก้าอี้เสริมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวยิ่งตอนเย็นนี่คนจะเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นแขกนะที่เขามาทำบุญ เบื้องหน้าเบื้องหลังนะงานปอยหลวง เด็กๆในหมู่บ้านก็มาร่วมใจกันผมจัดโต๊ะจัดตังเป็นเด็กเสิร์ฟมั่ง เสิร์ฟอาหารมั่งจัดโต๊ะมั่งนะ วิถีชาวบ้านที่เชียงตุงนะผมวิถีงานปอยหลวงเขาพามาชม